ย ไปเด้น้อสาวสาวทองแปนเท่าจะจุงแขนมาเบิง บาดว่ามาหอดแล้วมันหลุดเท่าอีหลี เนี่ยเป่าไปตัวที่กว่ากระลำตัวที่เนาะ
บ่ต้องเสียใจดอกน้อง เฒ่ากะสร้างเถาะเฒ่ากะเฒ่างามน้องเนาะ เขาบ่ได้เป่าให้ลำ
เป่าทำนองไหนบอกกระลำทำนองนั่นนะ แม่ใหญ่บ้านที่เลียมเอ้ยเพิ่นว่าผักกาดหน่อยกินกับลาบปลาดุก สาวทองแผ่นจังมาอุกไลเดบ่มีผู้ที่เกี่ยวมา ลำพอเอา
เจเจ ปีนี้ลำขอผู้ ปีหน้าเข้าไปลำขอเขาเนาะ
อันก็สิว่าลำขอเอาเนาะ เมื่อก่อนนี่ขอลำอยู่ อำเภอห้วยแถลงเขาเอามาให้คอยถุงบอกไง บาทเมื่อคืนนี่ยวงเมืองเลยบัดไปลืมหอยไว้อยู่ ต้นไผ่เมืองเลยมันก็มีจ้อย เปล่าว่าอันมาขอเป็นไงนึงเล่าไปให้ว่าหันพ่อได้เที่ยวอันผู้ใดมีก็ขอบริจาคในเด้อ อย่าบริจาคแต่เงินหลายบริจาคผู้น้ำแน่ เมียท้องแปดที่ลงแดงตายปัญหากลับ ขอผู้ มากมีอยู่เอาเป่า โอละนอ ได้อีหลี นั่นผู้แบบงามค่ะ คือให้หน่อยได้ยีลา บ่อยหลายเนี่ย เอาละละว่าสาธุสาธุละสาธุละกุโกจันโทโกนาคมโนกัสสโปโคตโม อาริยเมตโยลวนเตโนพุทโธจงมาโปมาบัง ปรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ทั้งคุณแก้วตามประการคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์จงมาพบมาบังให้ผู้ขาลำมวน ในมือ ขอบคุณหลายๆเด้อโอ้ยบ่ตายดอกวะที่จะบ่ตายดอกคอยบ่เห็นตลาดเนาะขี่รถไกลมากกว่าก็บ่ฮู้ว่าตลาดคนฟ้าวหลาย บ่ล่ะเออพอแล้วพอแล้ว โอ้ย ละน้อ นวลนวล เป็นว่าคุณนายกตาทุเดอขาที่ย่อมือน้องย่อมือน้องทุกก่อนกว่าเจ้าสาวอีนางหนักก็ผู้ย่อคุณใจหัวคุณพระพุทธย่อคุณใจเสียนคุณพระธรรมย่อคุณใจเก่าคุณพระตังกันเจ้ามาหูเรื่องบางกูกาตั้งโอว่าเบื้องขึ้นผู้ก็ยืนดึงปักไปจอยกันยังนำปองกับนั่นเดือกับตัวนั้นนี่เจ้าผู้ย่อหัวพ่อแม่ พ่อแม่ขอให้มาจอยปองปองเจ้าอยู่ทางคุณนางน้ำไต่เพียนธรณีคุณนางน้ำไต่เพียนธรณีขอให้นำมาปกจอยปองนำปองปักนั่นดือว่าจะเจ้านางยอนนางยอดใจบ่ได้แตกตื่นให้มาดังเว้นไปในคนยองตัวแดดตุงคือแค่ไหนมาจอยมาสู้ให้มาดูอาเนี่ยปัญหาลำหรือบอลก่อนลำขายให้ได้ที่มาประนำแจงก่อนลำขายให้ได้ที่มาประนำแจงให้ผู้เก่งยกทายออกแจงมาปากของแก้วไว้ว่านี้ในมือนี่ให้ลำมวนเกิดเขาในมือนี่ให้ลำมวนเกิดเขาเป็นบักได้มาเทียบอยากให้บันลำใดคุณทางลายใหญ่มาปกมาปองมาคุณออกปองคุณทั้งสองคือพ่อแม่ผู้ขาบนเจ้าให้รับแย่งตาคือเดือผู้ขารับเจ้าแจ้งเสียงทองเสียงใจว่าอันใดบ่มีขายทานลงเป็นปันบ่นั่นนอหมอนั่นนอหมอมารับมาลำสู เอิบสูหมอนั่นนอหมอผู้แค่มารับสูให้ชื่อให้ไหนเกไปให้คนนี้ตึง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 ให้คนนี้ตึงตึง ท้องเปลี่ยนออกจึงลาย หยุด โอ้ย อดซ่อนอดซ่อนหำหน่อย กับปะแต่แปะอยู่กลางคือใครนกท่านี่ เฝ้าหาวหลายอายอีแม่เขาเนี่ยมาแต่ผลวันว่าป้าดผมหมอรับกับบอกแค่มันคือเถ่าคักแต่เนาะ มึงบ่มคืนบ่รอเพิ่นว่า อย่าเฝ้าหาว คอยเด่นคอยกินคอยเห็ดคอยทำ หาวแต่หัวกับหัวโน่หลายมันเห็นยังหยา ยังหยามันเป็นเสื้อตาแม่เอ้ย แต่ว่าพอเราเขาง่วงง่วงนอน หมู่บ้านก็ง่วงนอนก็กินกาแฟก็บ่อยู่ กินกาแฟป๋องหนึ่งก็บ่อยู่ สองป๋องก็บ่อยู่ยังอยากนอนอยู่เพราะว่ากินกาแฟเศร้าอยากนอน แต่ว่าข่อยบ่เชื่อ โอ้ยอยากนอนไปง่วงไปง่วงมากผมก็ได้เปิดกระจกรถตู้ออก ตองไปเห็นพี่บ่ายางปลากล้วยลงโดยลงโดยมากกระโดดตาทอกับปั่นกระโดดเศร้าอยากนอน แป๊บเถอะมันดีกว่ากาแฟผมตัวที่เขาว่าของพี่บ่า แต่ว่าของไอ้แดงต่อยมันก็มาอยู่วะ หน่อยวะ เอาละมือชี้นิ้วผู้ขาขอน้อมนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ ที่เป็นประมุขประธานในงานของคุณพ่อคุณแม่หรือว่างานของเจ้าอาวาสในค่ำคืนมื้อนี้วันนี้ หลักกับมือชี้นิ้วผู้ขาขอกราบขอบคุณขอบคุณ หลวงพ่อผู้ที่โทษไปหอดไปถึงคุณแม่ท้องแปน หลักกับมือชี้นิ้วผู้ขาขอไหว้พ่อกับนั้น ไหว้พยาบาล ไหว้พ่อผู้ซอยพ่อนายกพ่ออบตพ่อปพล กรรมการฝ่ายบ้านกรรมการฝ่ายวัดผู้ขั้นตำรวจทหารผู้เสผู้สาวผู้บ่าวผู้เวลเด็กเด็กนอนแม่ค้าแม่ขายเบิดทุกผู้ทุกคน โดยเฉพาะพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านสี่เหลี่ยมของเฮาหรือว่าบ้านใกล้ที่ติดกันบ้านน้อยบ้านใหญ่บ้านไกลบ้านไกล ที่มานั่งเป็นประมุขประธานให้แก่หมอหลอกหมอลำสีบเดียวคุณแม่ท้องแฟนขอกราบสวัสดีไว้สักวัน ไหวเพื่อว่าไหวไว้เพื่อยัง ไหวไว้เพื่อมันผิดมันผ่า ปากบ่รับก่อนเพื่อว่าเปิ้นออกหน้าเปิ้นออกหลังความลามกทกกระปุกตกตัวอยู่น้ำก่อนลองก่อนน้ำปะทามันหลุดปากออกไปบ่ถึงหูพ่อใหญ่ หูแม่ใหญ่หูแม่ป้าเบาหน้าสาวพ่อตู้แม่ต้นวันไหนคุณแม่ท้องแปดกอกราบประทานอภัยไว้แก่หนึ่งตาก่อน ไหวไว้อีกอย่างหนึ่งไหวไว้เพื่อยัง ไหวไว้เพื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ แม่ป้าและบ่าวและสาวครูบาอาจารย์นางอยู่ตำกลัวหมอลำหมอลำอยู่สูงกว่าพ่อกว่าแม่อันนี้เป็นการแสดงอยู่บนเวที ยายให้ลูกให้หลานเป็นบาปเป็นกรรมย้อน เพราะฉะนั้นแล้วผู้ขาจะขอกราบประทานอภัยไว้อีกแค่หนึ่งตาก่อน เอาละขันหมอลำทองแปนย่างก้าวสาวขาเขามาบ้านสี่เหลี่ยมใหญ่ของเขาจังสี่กับเป็นเทือที่สอง คันมาหอดเทือที่สองจังสี่กับมึงยังมาตอนมาฝากดอกว่าใหญ่ๆมีตั้งแต่เสียงหลองเสียงลำคันเสียงลองเสียงลำบางมือกับมวนบางมือกับบ่มวนบางมือกับแหบบางมือกับโค้ไอ้ที่เบิ้งว่าไอ้โตกินเหล้าโทษอะไรพอเราก็ยังแหบนับภาษาอย่างพ่อจีนพ่อหนังบนพ่อละครั้งตีดังมองมองคันพ่อละครั้งตีดังได้เก้าบาทที่บาทอันนี้แม่นพ่อคน กลางคืนกับบริยูกลางวันกับบริยู เมื่อนี้แสดงอยู่ทั้งอำเภอทาบอน้องค่ายกลางวันเมื่อคืนนี้แสดงอยู่จังหวัด เมื่อจังหวัดเลย อำเภอวังสะพุง เมื่อคืนก่อนนี่แสดงอยู่อำเภอห้วยแถลงเมื่อคืนกีนี่แสดงอยู่จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อนี้ก็มาบอกพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทั้งบ้านสี่เหลี่ยมใหญ่ของเฮา ให้ดีพี่พร้อมจังใดหมอลำท้องแปดบ่ร้องห้องตูจึงขอออกตัวไว้สามีเจ้าก่อน เอาละมือเป็นบุญเป็นการเป็นงานหยัง หมอลำบอกพี่น้องกับโหจักดีว่ามือนี่เป็นบุญไง บุญในวัดบ้านสี่เหลี่ยมใหญ่ของเฮาบุญประจำปีก็ว่าได้หรือว่าฉลองอุโบสถก็ว่าได้ ขั้นตั้งกองบุญขึ้นมาแล้วจังสี่สิอยู่มิดอยู่มีก็บ่ดีปรึกษาดูกันกับพี่กับน้องลูกหลานเหลนหลอนญาติโกโหติกากรรมการฝ่ายบ้านกรรมการฝ่ายวัดว่ายังดีนั้นแนวมันแนวเสพถามผู้สาวผู้เบาสอยว่าอยากได้นางเรื่องจะเบิ่งดีพวกผู้เฒ่าพันว่าบ่ได้ดีดีมันยากไล่ตาอย่าหัวมาหน้าหูเก้าเขาอีกกูจะได้เงินจ้างทั้งญาติประกันโมบาปได้บุญบ่หูมีแต่การลบกันส่วนว่านางเอกนั้นแต่เขากัดพระเอกมาประคองรัดกอดจมดมแก่ผู้เจ้าแนมตั้งใจเห็นเขากอดเกิดว่าผู้สาวผู้เบาสอยตาน้อยใจแท้กันพอท่านดุลกับภาคไปขันแสดงแบบในหนัง2-3 เดือนท้องปันไทยออกพอมีคนน้อยเขาแสดงหนังเรื่องเอาเงินแสนเงินหมื่นตัวแสดงอยู่บ้านเอาคนน้อยออกแข่งกันเอาคนน้อยออกแข่งกันเพราะฉะนั้นแล้วกรรมการฝ่ายบ้านหรือว่าพ่อยบ้านพ่อกำนัน พร้อมรวมตัวมือกันว่าหมอลำกรประยุกต์หมอลำกรประยุกต์ไฟขวดได้แก่สายยศอินธรรม ฝ่ายหงายได้แก่คุณแม่ท้องแปดพันบุปผา มาประคับประคองในงานของคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพบ้านสี่เหลี่ยมใหญ่ของเฮา เพื่ออยากรู้ว่าสร้างบุญได้บุญบอสร้างบาปจะได้บาปบอทำบุญจะได้บุญบอทำบาปจะได้บาปบอแต่ละหมอลำก่อนมาก็ลงไปคุณพ่อคุณแม่ของเฮาฟัง มาในหมอลำท้องแปดได้สิเดินก่อนปารภเจ้าภาพเจ้าก่อนเจ้าภาพคือหยังเจ้าภาพก็คือเจ้าของการเจ้าของงานสถานคือความเชื่อเชื่อว่าทำบุญได้บุญเชื่อว่าทำบาปได้บาปเชื่อว่าบ่ลำมวนจะมีเคยย่างก้าวเท้าขาเข้ามา ย่างก้าวเท้าขาเข้ามาในอารามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ล้วนแล้วแต่มีแนวใดเด้อแม่เด้อได้หยังปัจจุบันได้ทำบุญ ได้กินได้ทานได้ฟังลำ ฟังลำนั้นมีแต่แนวใดบ่มีแนวเสีย ลืมก่อนปารุเจ้าภาพสถาก็ได้แดงตอง แม่นว่าคุณน้อยกันไผลำขึ้นไผลำขึ้นกับว่าฟังเด้อเจ้าคุณพอตัดท่าบ่ให้พันลันหน้าเจ้าใจใส เด้อคุณพออยู่บนตัดสินประกาศโปรโมทนากว่าทางโลกของไอ้เพิ่นเมาไปแนวแน่พันแนวเรื่องไม่มาทวงมันบ่สมมาเป็นหมอลำตาถูกแก่หางานบาหมอลำมาทิมดินเงินเอ้ยดินนี่เทยามาเฮาจะท่าหัวเจ้าได้บ่ตกลงใจดีคุณพ่อและบ่ก้าวป่าไปนี้มันออกแบบที่ท้องแฟนตามเกียรติที่ยอมความเงากันถ้าเจ้าไปทำบุญทั้งโทษ ถ้าเจ้าไปทำบุญท่านต่อหอดผู้ใดเพียงแต่แพ้ทีมเตียงไปไกลแต่ได้ไปใส่ตาเป็นผีไปอยู่ในอเวจีฝากธรณีไว้ส่งผลบุญได้ลามาไปให้พวกเราตายภัยแพ้นั้นเด้อพอจดแก่ไฟบอกให้พระองค์ได้รู้หรือทุกทุกคนกินแต่เสียงผีกับบ่นี้ไปใช้ทำในอึกแต่ก็จะบอกไปลูกหาตายมาพื้นแผ่นดินเด้อพอพุทธเจ้าเก่าเมืองก็ไปได้ทำบุญต้องให้พระต้องได้รับทานคุณพี่จังได้ละมาได้แจ้งต่างเกิดโมบละมัวสาราที่ความเพียรแต่งบุญแนวนี้จำความผีได้กับพลติดที่มาทรณีต่างต่อปากไปตามพ่อแพ้หาเป็นตาบาบ้าตาก่อนมือแมงวันผู้ตายไปคือกันที่บุญไฟยังหอนที่ของตอนกินถาเขาลาบากบาได้เดี๋ยวเห็นแล้วบอกเหลือทั้งสินเนื้อปิ้งจี้ปลาเผา ปลาเผาเขาว่าตัดท่าเฮาแก่ใจบางทางตัดท่าตั้งไปทำบุญคนเลิกจากที่เกิดบ่เกิดต้องให้นอจากกระดาษบาปในตัวมูเมาเพื่อก็เลยตื่นทำสุขมูเว้าเพื่อก็เลยตื่นทำสมอ่างว่าตัวมีทุนบ่กูยืมไปใจสิทธิได้เอกชนคนหนึ่งก็บ่ที่เอิกเบิ่งไปตามมองมันมีทางทางนี้ก็บ่ได้เกี่ยวนำไปสิเสียลายปานใดกรรมของคนตั้งอ้างว่าตัวบางครั้งบางครั้งว่าอย่างมูเอาไอ้วันคือคืนคนหลงแดนร่วมฟูมารวมเลี้ยงทรงเต็มบักข้อผู้คนรวยกับเพาะนั่นตามเจ้าฟังเด้อเจ้าประจัดท่ากันว่าฟังเด้อเจ้าประจัดท่ากันว่ากับพระนาต่อยอนตามได้เสียถือคนเฮานี่เสียว่าจับใจติดจังหวัดไกลไกลเติบต้องกลับบ้านสัตท่าท่าทำบุญเป่าเป่าท่านแล้วก็เว้านำบนตรงมานี่ลาป้าเพื่อเจียมสัทธาเจตนาทั้งสามบ่เอามาใจบุคคลเจตนาได้ใจใส่แนวแนวท่านบ่ท่านก็แล้วแต่เรื่องบ่อยากหอดตามตามในบ่คิดถึงคนว่า ท่านแก่นเห็นท่านใจมวนโมจนยาผู้คนในหลายขันสั่งสอนจำเบาถอดที่พระไตรสามอย่างหลักธรรมะเก้าอ่างจำไว้ยาลงหนึ่งโลกาธิปไตยแปลว่าทำบุญอวดโลกสองอัตถธิปไตยแปลว่าทำบุญเป็นไงสามธรรมาธิปไตยหาเอาธรรมประจำใจนั้นอยู่ทุกขณะบริจาคจาคาแล้วแต่เกิดแต่มีมันจะได้ดีได้กินได้แท้เส้นรับแก่ก่อนเท้าท้องแก่นเส้นรับแก่ก่อนเท้าท้องแก่นเพื่อจะเอาแถมเพื่อบ่รับงานเหี่ยวอันเรื่องก็เรื่องอื่นบอกเกี่ยวรับเรื่องศรัทธา หากข้าก่อนลำจำนี้ตัวคนที่จะไปผูกข้อตายศรัทธาไรจะบ่มีผู้หูที่นั่งอยู่เจ้าศรัทธาไก่ลาเบื้องหน้าไก่นั่งในเพียงศรัทธายังกับพลาบ่เป็นคนเจ็บคอยเล่นทำบุญเอาไว้ซึ่งไก่แก่ไปก่อนนี่มือมาข้าก่อนแล้วไว้โอตีนน้องจังสนโอตีนน้องจังโซ อันนี้ป้ารบเจ้าภาพศรัทธา เจ้าภาพคือเจ้าของการเจ้าของงานศรัทธาคือความเชื่อ เชื่อว่าทำบุญได้บุญเชื่อว่าทำบาปได้บาปเชื่อว่านรกมีสวรรค์มีจึงเกิดเป็นศรัทธาเจ้าเอาจิตใจให้ลงตั้งจิตมองว่ากระเจิดศรัทธาเกิดขึ้นได้บุญนั่นก็เกิดนำสาธุเด้อผู้มีใจแก่กล้าโอบอ้อมอารีมีศรัทธาจาคะมีจิตปาตาทะลำใจใจบุญมีเมตตากรุณาทำท่านตามสอบท่านในตุลบอบขององค์สัมมาองค์พระศาสดายีของของเก่าบ่มีการสูญเปล่าหลบพุ่งพอท่านไป ขอแต่ใจใส่ต้องเป็นบุญอันลือบอกว่าได้ไปเกิดข้างแนวเมื่อแม่บอกมีความหวังแหนหรือขีดทนีปรารถนาเอาที่สุขอนันตังได้กนิพนังสุขกินยินยอดด้วยใจใช้สปอร์นี่บ่หวังอะไรบัจท่านลงไปหน่อยไรแต่ตังท่านวัตถุต่างๆเขาน้ำทำป่าขอให้ปรารถนาเอาเด้อหมู่เจ้าที่ละท่านเป็นเขาในใจคิดอ่านปัจจัยท่านเพื่อนี้บุญที่อยู่ซอยสู้สาธุเด้อเทวดาผู้หลิงทองยังทิพย์เป็นสักขีพยานมาได้ทานลงไปเร็วให้แม่ธรณีแก้วเห็นดีเป็นสอบท่านประกอบแก่กาสถาเจ้าผู้แต่งทางของที่ท่านทอดลงไป ให้เหลี่ยมใจมงมงอังมณีโซแก้วคอยแนบเห็นแล้วผลท่านยาดีตำเขียนแต่แบบทองคำจานลงถือไว้บ่มีให้เสื่อมสูญคนว่าศาสนาผลคักแน่เขียนผลสิได้ดอนมาถึงแน่นอนตอนท้ายสุดท้ายไหลหรือหน่อยแนวได้เหี่ยวแต่ผมผู้ป่วยเอวอ่อยแพ้ผ่าคาเพง เงินบาทแบงอูแองทองคำท่านของเขาของนำเครื่องกินหรือเที่ยวท่านข้าวเหนียวหรือเจ้าเน่านมสุกมือสาธุเด้อหมู่เจ้าผลท่านนั้นอย่าได้เสียเงินบาทเบียที่ท่านทอนลงไปเป็นสลึงหรือไพ่ไหลมาตามก้นผลท่านเจ้าสินำมาถึงที่เส้นทานบารมีท่านกระดอกมือดีบุญที่ได้ดังหวังทานังเม ปริชุทังนิพพานังปรบังสุขังฟังสิแปรฟังจำเอาเด้อพอทานังนั้น แต่ก็เรียกว่าผลท่านแม่นับเป็นสถานของเอาผู้ให้ส่วนไปสุดทั้งนั้นได้เป็นเครื่องทุกทีส่วนปราตีเป็นหนทางข้างหน้าสุดราท่านเขามัดทุกปยาแม่แต่พุทธเจ้าก็ยังได้ส่วนพนาสุดธรรมะในท่านยอดโซฟาเท่าประคามนพปรารถนาไปพบจุวิมานเมืองฟ้าสุจิตาทุนันทาไรสาง สุจิตาสุนันทานังสาง น้ำหัวตั้งแต่ก่อน โอ้ยบาดว่าตาดีนั่น เราได้ขึ้น สู่สวรรค์สู่สวรรค์ผู้ฟังเอ้ย เอ้ย เอ้ยนา อันนี้คือผลบุญ เท่าประคมนมเอาผ้าเมียเราสั่ง เท่าประคมนมสั่งนำบอกอชลาสร้างถนนหนทางสร้างแต่ผู้งามความดีจนได้เมียทั้งสี่นางชุตราสุธรรมาสุนันทาสุจิตา สุนันทาสั่ง สวนดอกไม้ สุจิตาสั่งสวนดอกไม้สุนันทาสั่งสาน้ำ สุธรรมาสั่งยอดซอฟ้า เลยได้ขึ้นไปเป็นเมียพญาอินทร์แต่ว่านางชุดราบ่สั่งบ่เห็นบ่ทำบาปบ่ทำกรรมบ่สั่งบุญนั้นบ่เห็นเลยก็เลยบ่ได้ไปเกิดสวรรค์น้ำผัวไปเกิดเป็นนกกระย่างขาวเอาเดินก่อนปาลบเจ้าภาพต่อ แม่นว่าคุณนายกับฟังเด้ออาจจะใช้ยืนทุกหมู่ฟังเด้ออาจจะใช้ยืนทุกหมู่ขอประกาศให้หูวันนี้ผู้ฟังผู้เพิ่นตั้งใจแดงทำท่านผู้เพิ่นตั้งใจแดงทำท่านสละอารมณ์ทุนมากไม่ไหลหลุดเพื่อนถึงต้นสัตว์ท่าผู้เรียกกับผู้คนพาผู้ให้ทำท่าเป็นบุญบุญ พอยังก็เป็นบุญบุญแม่เอ้ยแม่ยังก็เป็นบุญบุญกว่าที่หอดวันนั้นบ่กันนี้ตองอันเฮ็ดใหญ่ดูตัดถึงเมื่อวันนั้นตัวคนละบ่ได้อยู่นิ่งนิ่งเมื่อได้โหทนาศรัทธาเราผู้เป็นเจ้าภาพอยู่นั้นน้อมกราบอนุโมทนา น้อมจิตและน้อมใจด้วยนะ น้อมจิตน้อมใจด้วยนะอนุโมทนาร่วมจิตแห่งใจ ศรัทธาและผู้เอาใจใส่ทุกอย่างขอให้สำเร็จทุกการทั้งหมดทั้งมวลลูกหลานที่มาร่วมทานและอุทิศทำบุญวิญญาณผู้ของเราไม่ละรวมกับพงลุกมาลวงเวียนสู่นิ้วบุญบาปแล้วหลังจากทำบุญคนบาปแล้วหลังจากทำบุญได้สละลงทุนมากไม่ของใส่ห้ามไปให้ผู้เล่าใจให้ห่วงหาบ่ลำต่างๆหาบ่แจงบ่แม่งแจงพ่อเกินขึ้นครับบ่แม่งแจงพ่อเกินขึ้นครับโอ้จักน้อยนิ้วว่าท่านนั้นเมื่อไปถึงท่านผู้เล่าตายหรือบ่ไปถึงท่านผู้เล่าตายหรือบ่เล่าไปรออยู่ถ้าเอาแดนดาวระใด ทำในเอาแดนดาวระใด อันนี้ไม่ล่ำก่อนใส่แค่นอนล่ำประยุกต์ ให้ผู้สาวได้ฟ้อน ผู้สาวหน้าเวทีแล้วก็อยากฟ้อนเนาะแต่ว่าฟ้อนใส่แค่นั้นก็ฟ้อนในบันฟ้อนใส่ของใส่ของเด้อบันเด้อ โอ้ยผู้สาวยิ้มใส่นะ เริ่มก่อนศาสนาพุทธพี่น้องเฮาสร้างงานทำบุญล้วนแล้วจะถือศาสนาพุทธศาสนาพุทธนี่แบ่งแยกออกเป็นสองสาย สายหนึ่งคือธรรมยุทธ์สายหนึ่งคือมหานิกาย เดี๋ยวสิบอกให้หรอก